โอมชานติ วันนี้วันที่ สิบสาม เดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบสาม เราจะมาฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่า ลูกๆที่แสนหวานขอให้มีความอดกลั้น วันแห่งความทุกข์ของลูกเดี๋ยวนี้จะผ่านไปแล้ว และวันแห่งความสุขก็ใกล้ที่จะมาถึง ลูกผู้ที่สติปัญญามีศรัทธานั้น จะอยู่อย่างอดกลั้น คำถามของเมอรีในวันนี้อะไรคือหนทางง่ายๆที่จะกีดกันตัวลูกเองออกจากการเหี่ยวเฉาภายใต้สถานการณ์ต่างๆ อะไรคือหนทางง่ายๆที่จะกีดกันตัวลูกเองออกจากการเหี่ยวเฉาภายใต้สถานการณ์ต่างๆ คำตอบให้เอาตัวอย่างของพ่อบรามาไว้เบื้องหน้าลูกอยู่เสมอท่านเป็นพ่อของลูกมากมาย บางคนมีค่า บางคนไม่มีค่า บางคนทำงานรับใช้ บางคนทำความวุ่นวาย บาบาก็ยังไม่เคยเหี่ยวเฉาหรือแม้แต่จะกลัว ดังนั้นทำไมลูกๆจึงเหี่ยวเฉาเล่า ลูกลูกจะต้องไม่เหี่ยวเฉาภายใต้สถานการณ์ใดๆเพลงโอ้จิตเอ๋ยขอให้มีความอดกลั้น วันแห่งความสุขของเธอใกล้ที่จะมาถึงแล้ว สาระของคุณธรรมในวันนี้จุดแรก จงมาเป็นผู้ช่วยของพ่อในการทำโลกที่ไม่บริสุทธิ์นั้นให้กลับมาบริสุทธิ์ด้วยพลังของโยคะ อย่าได้เอาการพักผ่อนอยู่กับการแสวงบุญแห่งการจดจำ ให้การจดจำของลูกเป็นเช่นที่บุคคลที่อยู่เบื้องหน้าลูกยังจะลืมร่างกายของเขา จุดที่สองอย่าได้มีความสงสัยเกี่ยวกับสีหมัดหรือใช้คำสั่งของตัวลูกเอง ให้ทำตามคำแนะนำที่ลูกได้รับสำหรับทุกๆเหตุการณ์และพิจารณาว่ามีประโยชน์สำหรับลูกในนั้น พรของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ ขอให้ลูกนั้นจงมาเป็นนายผู้ประทานแล้วสร้างบรรยากาศเป็นจิตวิญญาณด้วย การร่วมมือความปรารถนาดีของลูก ขอให้ลูกนั้นจงมาเป็นนายผู้ประทานแล้วสร้างบรรยากาศเป็นจิตวิญญาณด้วยความปรารถนาดีร่วมมือของลูก วัตถุธาตุนั้นจะทำให้ลูกมีประสบการณ์ในอิทธิพลของมันในบรรยากาศ บางครั้งร้อนบางครั้งเย็น ในหนทางเดียวกันลูกผู้พิชิตวัตถุธาตุดวงญาณผู้ที่ร่วมมืออยู่เสมอและเป็นโยคีที่ง่ายดายก็จะต้องอยู่อย่างร่วมมือในการสร้างบรรยากาศทางจิตวิญญาณด้วยความปรารถนาดีของลูก อย่าได้คิดว่าคนนี้เป็นอย่างนี้ คนนี้ทำอย่างนี้ ไม่ว่าบรรยากาศจะเป็นเช่นไรบุคคลจะเป็นเช่นไร ลูกลูกจะต้องให้ความร่วมมือของลูก ลูกของผู้ประทานนั้นจะให้อยู่เสมอดังนั้นจงอยู่อย่างร่วมมือ ไม่ว่าจะด้วยจิตใจของลูกด้วยคำพูดของลูกหรือด้วยความสัมพันธ์และการติดต่อของลูกก็ตาม แน่นอนลูกนั้นมีเป้าหมายในการที่จะอยู่อย่างร่วมมือ คติพจน์ในวันนี้ ให้เติมเต็มความปรารถนาของทุกๆคนด้วยสภาพของการอยู่อย่างไม่รู้ต่อความรู้ของความอยากต่างๆก็คือการเป็นกัมมินูวัวผู้ที่เติมเต็มความปรารถนาของทุกๆคน การเป็นผู้ที่เติมเต็มความปรารถนาของทุกๆคนด้วยสภาพของการอยู่อย่างไม่รู้ในความรู้ของความอยากปรารถนาของลูกคือการเป็นกัมมินูวัวที่เติมเต็มความปรารถนาให้กับทุกๆคนได้อัจฉะโอมชานติ